สวัสดีค่ะ พิชนันท์อภิปรัชญาพงศ์ค่ะ พบกับกิจกรรมดีๆ มาอีกแล้วค่ะ ของ เจ ซี ไอ มาร์ค บางปะอินค่ะ กิจกรรมดีๆนี้ กิจกรรมของเรานะคะ อุ่นไอรักต้อนรับลมหนาว ลอยกระทง สายน้ำบางปะอินค่ะ และกิจกรรมของเราวัตถุประสงค์ที่ทำกิจกรรมในครั้งนี้ เพื่อต้องการเชื่อมความรักความสามัคคี ความผูกพันภายในองค์กรค่ะ และภายในครอบครัวด้วยนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน หกสิบเอ็ด นี้นะคะ กิจกรรมของเราเริ่มเวลา สิบห้านาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์น จิบน้ำชาคุยภาษา เจ ซี กันค่ะ กิจกรรมที่สองค่ะ กิจกรรมทานอาหารร่วมกัน พร้อมด้วยทานขนมไทยค่ะ ฟรีนะคะงานนี้กิจกรรมที่สามค่ะ นันทนาการค่ะ ท่านใดที่แต่งชุดประเพณีวัฒนธรรมนะคะ สืบสานประเพณีวัฒนธรรม แล้วก็ชุดคณะกรรมการตัดสินแล้วว่าท่านเนี่ยเป็นผู้ชนะเลิศ เราก็จะมีกิฟต์เซตนะคะะเป็นผลิตภัณฑ์ ยาน้ำสมุนไพรจีนหยงหึงให้ท่านหนึ่งชุดค่ะ ก็จะมีกิจกรรมขอขมาพระแม่คงคาเสริมบารมีให้กับตัวเราเองค่ะ ท่านใดจะทำ เจ ซี ให้ประสบความสำเร็จต้องไปที่ เจ ซี ไอ มาร์ค บางปะอินนะคะ เพื่อเพื่อว่าอะไรคะ เพื่อว่าจะไปเสริมบารมีให้กับตัวเราเองและองค์กรของเราด้วยค่ะ กิจกรรมดีๆนี้นะคะ พบกับท่านผู้นำได้เลยค่ะ
ค่ะ ปีนี้ไม่ทราบจะไปลอยกระทงที่ไหน มาเสี่ยงทายเสี่ยงโชค ที่อุ่นไอรักกิจกรรมไอหมากบางปะอินนะคะ
มีทั้งความรัก ความสุข ความสนุก ความอบอุ่น ขอเรียนเชิญที่ไอมาร์ทบางปะอินค่ะ
ค่ะ เรามีอาหารขนมหวานแบบไทย ๆ ไว้ต้อนรับทุกท่านนะคะ
พร้อมมีการละเล่นแบบพื้นบ้านที่หลากหลายสนุกสนานที่ไอมาร์ทบางปะอิน
ลอยกระทงปีนี้มาเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองและองค์กรที่ไอหมักบางปะอินค่ะ
ครับเมื่อเรามาสร้างธุรกิจกับ JoinAndCoin แล้ว อย่าลืมที่จะมาสร้างความสุข สร้างกิจกรรมดีๆ ครับสร้างสังคมอันดีงาม ที่นี่ครับ
ไอมาร์คบางปะอิน